โอเคครับ ต่อไปนี้เป็นการทำโทษของแก๊งนะครับ ใครที่ทำผิดดูนะครับ
ครับ ใครทำผิดครับ แก๊งโอเคครับ
การทำโทษมีอะไรบ้างครับ
เห็นมือเห็นมือเห็นมือนะเห็นมือนะ
อุปกรณ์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 ยืมก่อนยืมก่อนยืมก่อนอันนี้ก่อนนี่ก่อน
ตายอย่างนี้ตาย
อันนี้ได้เปล่าไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เจ็บ
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้จะบอกว่า
ไปแรงไปแรงไป
ไปเลย
ผิดอันนี้
อันนี้
กลุ่ม
จะบอกว่าผิด
อันนี้อันนี้
เราไม่เน้น
อันนี้
อันนี้ใช่ป่ะ
ความรุนแรง
คือขั้นสูงสุด
อันนี้อันนี้
อันนี้
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
แรงไป
อันนี้คือขั้นแบบ
แรงแรงแรง
เดี๋ยวนะทำไม
รอง
โอเค
กูต้อง
ขั้นสุดท้ายขั้นสุด
อันนี้อันนี้อันนี้
โอเค
อันนี้เหรอ
ไม่ไม่
ไม่เอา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 
เบาไปเบาไป
เบาไปนี่เบาไป
เอาหนักๆขอหนักๆที
หนัก
แสบ
ใครที่ทำผิด
งูลังแวนลังแวน
ใครที่ทำผิดในกลุ่มโอเคของเรา ต้องเจอไงครับ
เจอดูจากหนักๆ
ฟังเสียง
ฟังเสียงฟังเสียง
รูปรูปก่อนลำดับแรก
รูปก่อนรูปก่อนรูปก่อนมีสิวด้วยมีสิวนิดหน่อย
อ่าเอาหนักๆขอละ
ฟังเสียงนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมึง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกันนะ
นิ่งนิ่ง
เฮ้ยมึงทำผิดอ่ะ
แก๊งเดียวกันเปล่า
อันนี้ลูกพี่อันนี้ลูกน้องมึง
ทำผิดทำผิดทำผิดอ่ะ
นี่ลูกน้องมึง
อันนี้ลูกน้อง
ลูกน้องทำ
นี่ลูก
ลูกน้องนี่นี่ลูกน้องลูกน้อง
ลูกพี่ เอาใหม่ไหนลูกน้องไหนไหนลูกน้อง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 
ลูกน้องคนไหน
เฮ้ย
ลูกน้องอยู่ไหน
โทรศัพท์
มารับให้รับให้
โอ้ยเฮียรถชนตายแล้วนะ
โทรศัพท์ โทรศัพท์
อันนี้ลูกน้องใช่ไหม
ดูเห็นไหม
ฮัลโหล
นี่ลูกน้อง
โทรศัพท์เข้าลูกน้องผมผมลูกน้องขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ไอ้เฮียนี่ลูกน้อง อันนี้ลูกพี่โอ
โอเค
ขอโทษครับ
เคครับจับสบายแล้วกู
ฟังเสียงฟังเสียงเออ
ว่าไง
ฟังเสียงครับ
ฟังเสียงดิอ่ะ
ยุงโทรไปเออ
ฟังเสียง
ฟังเสียงอ่ะ
โทรไปทำไมวะ
นี่คือการลงโทษของเราครับ
ยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ไปเลยพี่ไลท์พี่ไบร์ท
นี่
อยู่ตึกแดงอยู่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ได้
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ซ้อมอันนี้ซ้อม
ไม่ใช่
เบาหน่อยเบาหน่อยครับเดี๋ยวโดนด่า
วอร์ม วอร์มวอร์มไม่ใช่
ผมวอร์ม
นี่ไม่ใช่
ขอออกอีกครั้งหนึ่งแบบเน้นๆนะ
ต้องถูก่อนต้องถูก่อน อ่าขัดขัดหาเลข
รอปีด็อกเตอร์อยู่
ใกล้หน่อยใกล้หน่อยใกล้หน่อยจะได้ยินเสียง
ใกล้แล้วครับฟูมแล้ว
อ่า
ยินเสียงยินเสียง โอเคนะครับ
อ่า
ไม่ดังอ่ะ
ยุงตายเลย
ไม่ได้ไม่ได้นี่
นี่ดูครับ
อ่าดูดู
เออดูด้วยว่ะ
นี่อันนี้ของจริง
ดูของแท้เป็นอย่างนี้ดูโชว์ไป
ลูกพี่ลงโทษลุงน้อง
ถอดแว่นถอดแว่นโชว์
อืม
ขอดังๆหนึ่งทีหนึ่งสองสาม
โอ้โหกว้างมากกว้างมากเดี๋ยวเพิ่ง
เอา
เดี๋ยวพี่
กว้างมากกว้างมาก
เดี๋ยวโอ้โหหน้าไปเตะบอล
เออเจอ
ข้ามเลย
โอ้กว้างกว้าง
โอเคโอเค
โอเคโอเค
กว้างกว้าง
นี่นี่นี่
โอเค
โอเคป่ะเอาดูนะ
แรงแรงแรง
อันนี้ซ้อมซ้อม
แล้วเออ
ซ้อมซ้อม
โดโด
ต้องถูก่อนต้องถูก่อนต้อง
เอา
เทส
ถูก่อน
ถูด้วยถู
เทสก็
ถู
โด
ต้อง
ถูถู
โด
ถูก่อน
อันนี้จริงอันจริง
ถูด้วย
เช็ดเปล่าเช็ดเปล่าโจ
โอเค
เอ๊ะ
เช็ด
เดี๋ยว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 ไหม
เช็ดด้วย
โอเคไหมโอเคไหม
ใครครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีก่อน เฮ้ยประชาประชาสัมพันธ์กลุ่มด้วยเออ
การสัมพันธ์โอเคครับใครใครทำผิด
ถ้าถ้า ใครอยากเข้าไม่ใช่ใครอยากเข้ากลุ่มต้องมา
ใครจะเข้าอ่ะ
มามา
กัดตีลูกพี่ก่อน
ทำยังไงทำยังไง
ตีน
ตีลูกพี่
ตีนยังไง
กัดตีลูกพี่
ตีน
ใครที่อยากเข้านะครับดูครับ
ใครอยากเข้าเดินเข้ามาเลยเฮ้ยพี่โจอยากเข้าแก๊งอ่ะ
ทำไง
ตีน
กัดตีลูกพี่เลยกัดตี
อืม
นี่
นี่เป็นการเข้าแก๊งแบบง่ายๆครับ
นี้เลย
โอเคครับพี่
ใช่
แล้วก็แล้วก็คนที่กราบปุ๊บกราบตีนปุ๊บ
เป็นลูกน้องเราสองคนแล้ว
เออเป็นลูกน้องเป็นลูกน้องอะไร
คือ เป็นลูกน้องอีกสองตัวนี้
ใช่
โอเค
ครับ
เป็น
แต่ว่า
แต่ว่ามากราบตีนมึง
มึงเป็น
แต่โจ้
แต่มากับ
มึงไม่มีสิทธิ์ละในลูกน้องกู
ไม่มีสิทธิ์ในลูกน้องมึงสองคน
ไม่มีละ
แต่มึงเป็นลูกน้องกู
ใช่ใช่
โอเค
ลูกน้องพวกมึงใหญ่กว่ากูแต่กูเป็นหัวหน้าพวกมึง
เออ โอเค
สบายละกู
โอเค
โอ้ย
โอเคโอ
โอเค
เดี๋ยวโอเคไหมโอเคไหมโอเคโอเค